ละครชีวิตรักลูกคุณหนูตอนที่สอง ทิชากับศิวัตรไปเที่ยวทะเลด้วยกัน หญิงสาวมีความสุขมาก ศิวัตรเองก็เช่นกัน ทั้งคู่ตกลงที่จะคบกันเป็นแฟน และเขาเองก็ขอเธอแต่งงานในวันนี้ด้วย มันจะไม่เร็วไปหน่อยนะคะ พี่ศิวัตร เราสองคนเพิ่งรู้จักกันไม่กี่วันเองนะ สำหรับความรักแล้วมันไม่มีระยะเวลาหรอกครับ รักก็คือรัก บางคู่คบกันมาเป็นสิบปี แต่งงานกันแป๊บเดียวก็หย่าก็มี พี่แน่ใจแล้วล่ะคะ ว่าทิชาดีพอที่จะเป็นเมียพี่ เป็นแม่ของลูกพี่จริงๆ พี่แน่ใจว่าแต่ ทิชาเถอะ มีอะไรขัดข้องหรือเปล่า สำหรับทิชาแล้วบอกแล้วไงคะ ว่าทิชาอะไรก็ได้ง่ายๆ อะไรที่ทำให้สบายใจทิชาก็เลือก เมื่อไหร่ที่พี่ศิวัตรทำให้ทิชาไม่สบายใจทิชาก็ไป แล้วตอนเนี้ยพี่เป็นความสุขของทิชา เหมือนที่ทิชาเป็นความสุขของพี่หรือเปล่า เป็นสิคะ ตอนนี้นาทีนี้ ทิชามีความสุขมาก ถ้างั้นเราก็แต่งงานกันนะ อุ๊ย ทิชาขอมั่นเอาไว้ก่อนได้ไหมคะ แต่งงานทิชายังรู้สึกว่า มันไกลเกินฝันไปอะค่ะ ทิชายังอยากมีอิสระ แล้วก็เที่ยวให้มากกว่านี้ก่อน โธ่ แต่งงานแล้วเราก็เที่ยวกันได้นี่นา แหม เราเพิ่งรู้จักกันแค่สองสามวันนะคะ แต่งงานมันสำคัญ มั่นกันก่อน เพราะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ สำหรับพี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่เปลี่ยนก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกลัวเลยนี่คะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอีกสักสองสามเดือนเราค่อยแต่งงานกันก็ได้ โอเคจ้ะ อย่างนั้นก็ได้ ทั้งคู่เที่ยวด้วยกัน ก่อนกลับมาที่กรุงเทพ ศิวัตรมีโอกาสได้เจอสาลี่อีก เพราะเธอมาฝึกงานที่บริษัทของเขา เอ้า คุณสาลี่ ดีใจนะที่ได้เจอกันอีก ค่ะ ไม่คิดเลยว่าคุณจะกลายมาเป็นเจ้านายของสาลี่ คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอคะ ใช่ครับ บังเอิญจังเลยนะ สาลี่ว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกค่ะ มันต้องเป็นพรหมลิขิต ที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีก ชายหนุ่มหัวเราะแล้วบอกว่า ผมมีคู่มั่นแล้ว จะเรียกว่าพรหมลิขิตไม่ได้หรอกครับ คุณสาลี่ อุ๊ย งั้นก็ขอโทษค่ะ สาลี่แค่ล้อเล่น ไม่คิดว่าคุณจะมีคู่มั่นแล้ว ถ้าคู่มั่นคุณมาได้ยินคงไม่พอใจ ครับ ไม่เป็นไร ทิชาเขาไม่ใช่คนขี้หึงไร้สาระหรอก ยังไงสาลี่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เมื่อเช้าอ่ะตื่นเต้นที่จะได้มาทำงานเป็นวันแรก ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ ความจริงสาลี่ก็อยากตอบแทนคุณที่ไปส่งสาลี่วันนั้นนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องเกรงใจแค่ไปส่งเอง สาลี่เกรงใจนี่คะ นะคะ ไม่งั้นก็สาลี่คงไม่สบายใจ วันที่ออกไปเที่ยวด้วยกันวันนั้นน่ะ คุณก็เป็นคนเลี้ยงเหล้าสาลี่ ก็ได้ครับ แต่สาลี่มีปัญญาแค่เลี้ยงคุณที่ร้านข้างทางเล็กๆนะคะ จะให้สาลี่พาคุณไปกินร้านหรูๆแพงๆ สาลี่ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรเลย ผมเป็นคนกินง่าย อาหารข้างทาง อาหารกล่อง ข้าวเซเว่น ผมกินได้หมดแหละ แล้วหญิงสาวก็พาศิวัตรไปกินอาหารข้างทาง สีหน้าเธอมีความสุขเพียงแค่ได้อยู่ใกล้เขาแบบนี้ แล้วเธอจะปล่อยเขาไปให้ทิชาได้ยังไง ไม่คิดเลยนะครับว่าลูกคุณหนูอย่างคุณสาลี่จะมากินข้าวข้างทางแบบนี้ได้ ทำไมคุณศิวัตรถึงคิดว่าสาลี่เป็นลูกคุณหนูล่ะคะ ก็วันนั้นคุณให้ผมจอดที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง หลังขนาดนั้นไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้าน แล้วจะไม่ให้ผมเรียกคุณว่าลูกคุณหนูได้ยังไงอะ สาลี่ก็อาจจะเป็นแค่ลูกคนใช้ที่บ้านหลังนั้นก็ได้นะคะ ทำไมคุณไม่คิดบ้างล่ะ แล้วใช่ไหมล่ะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ สาลี่เป็นลูกของเจ้าของบ้าน แต่สาลี่ไม่อยากใช้เงินของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากใช้เงินของตัวเอง ซึ่งก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงข้าวแพงๆให้คุณ คุณลี่นิสัยดีนะครับ ขอบคุณนะคะ กินเยอะๆนะคะ ถ้าคุณกินไม่หมด สาลี่โกรธแย่ เดี๋ยวสาลี่ไปสั่งข้าวเพิ่มให้นะคะ นั่นมันแฟนยิทิชานี่นา เรื่องนี้ต้องขยายแล้วล่ะ ฮัลโหลทิชา เธอรู้ไหมว่าวันเนี้ยฉันเจอพี่สิวัตรของเธอ มากินข้าวข้างทางด้วยล่ะเธอ พี่สิวัตรน่ะหรอไปกินข้าวข้างทาง ปกติแล้วฉันไม่เคยเห็นเขาชอบ ใช่ มากินอาหารข้างทาง กาแฟข้างทาง มากับสาวสวยด้วยนะเธอ ลูกน้องเขาละมั้ง ร้านที่เธอว่ามาอยู่หน้าบริษัทของเขาเองไม่ใช่หรอ จะลูกน้องหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าแม่นั่นน่ะ สวยมาก สวยจริงๆนะเธอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันเชื่อใจพี่สิวัตร ตามใจเธอ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ระวังไว้หน่อยก็ดี ผู้ชายน่ะไว้ใจไม่ได้สักเท่าไหร่หรอก จ้าขอบใจมากเลยนะ เชะ เตือนแล้วไม่เชื่อรอดูเขาบนหัวงอกเถอะยะ ศิวัตรกลับบ้านแล้วไปกินข้าวเย็นกับคนรัก หญิงสาวจึงอดถามไม่ได้ เมื่อกลางวันไปกินข้าวที่ไหนมาล่ะคะพี่ศิวัตร พี่ไปกินข้าวกับพนักงานมานะจ๊ะ น้องเข้ามาฝึกงาน แล้วบังเอิญเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อ่ะ หญิงสาวรู้สึกพอใจที่คนรักไม่โกหกเธอเข้าไปกับผู้หญิงคนอื่นเขาก็บอกตามตรง เอ๊แล้วน้องพนักงานที่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิงจ้ะสวยน่ารักดี พี่เคยช่วยเขาตอนเขาเดินคนเดียวในซอยเงียบๆน่ะพี่กลัวเขาจะเกิดอันตรายก็เลยอาสาขับรถไปส่ง เขาก็เลยอยากตอบแทนด้วยการเลี้ยงข้าว หึงเหรอ เปล่าสักหน่อยที่ชาไม่หึงเรื่องไร้สาระอย่างนั้นแล้วค่ะ ดีจ้ะพี่ไม่ค่อยชอบผู้หญิงขี้หึงพี่ว่ามันน่ารำคาญ สาลี่ยังคงหาทางเข้ามาใกล้ชิดกับศิวัตรเธอถึงกับติดสินบนจุ๊บแจงสาวใช้บ้านนั้น นางจุ๊บ ฉันให้แกสองพันแต่แกช่วยสืบมาให้หน่อยว่าเขาสองคนนั้นน่ะ ความสัมพันธ์ไปถึงไหนกันละ แค่สองพันเองเหรอ ถ้าฉันได้เป็นคุณนายบ้านนั้นเมื่อไหร่แกจะได้มากกว่าสองพันหลายเท่า อย่างแกเนี่ยนะ จะมาเป็นคุณผู้หญิงบ้านนั้น แล้วแกว่าฉันสวยไหมล่ะนางจุ๊บแจง เออสวยแต่คุณศิวัตรเขารักคุณทิชารักมากรักมากรักมากแล้วก็หัวปักหัวปั่มเลยด้วย ความรักมันเปลี่ยนกันได้ถ้าแกเข้าทางฉันฉันจะให้แกเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่นั่น ได้ฉันจะช่วย วันนี้ฉันมีความลับจะบอกด้วยล่ะ ความลับอะไร คุณวัดเขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนขี้หึง ดี งั้นฉันจะทำให้เยทิชากลายเป็นอีขี้หึง น่ารำคาญจนผัวทิ้ง <laughs> ซาลี่ยิ้มหลายแผนมากมายวนเวียนอยู่ในหัว ศิวัตรกลับออกมาจากบ้านของทิชาก็เจอสาลี่อีกหน คุณสาลี่จะไปไหนอ่ะ จะออกไปเที่ยวคลายเครียดหน่อยนะคะ คุณไปด้วยกันไหมคะคุณศิวัตร ไม่ดีกว่าผมงานยุ่งมากเลย โธ่ไปเถอะค่ะ จะได้คิดงานออกไงคะ นะ โอเคงั้นก็ได้จ้ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องลูกคุณหนูค่ะศิวัตรจะไขว้เขวไปกับสาลี่หรือเปล่าติดตามชมคลิปหน้านะคะ